ไปกันที่จังหวัดตราดนะคะ จัดให้มีเวทีอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราด นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะ เปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราด โดยมีหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ผู้แทนภาคธุรกิจเอกชนเข้าร่วม เพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษ เศรษฐกิจพิเศษ เป็นการเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อไปพัฒนาพื้นที่เขตพัฒนาเขตพิเศษให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น การจัดโครงการครั้งนี้นะคะ มีการให้ความรู้ในเรื่องของบทบาทและความสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ในการขับเคลื่อนนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ มาตรการส่งเสริมการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ โดยมีวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI รวมทั้งการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องเขตพัฒนาเศรษฐกิจชายแดน โดยวิทยากรจากสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รวมไปถึงการจัดโฟกัสกรุ๊ปทิศทางโอกาส การขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ